เมสซี่กับคำว่าอินฟินิตี้ นี่คือนักบอลที่ได้บัลลงดอร์ไม่มีที่สิ้นสุด สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของลีโอเนล เมสซี่ครับที่ได้บัลลงดอร์เป็นลูกที่ 8 เป็นสมัยที่ 8 นะครับ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย ไม่รู้ว่าพี่แกจะโหดไปไหนนะ เอาจริงไหม ถ้าไม่ได้บัลลงดอร์เนี่ย สมมุตินะว่าปีนี้ฮาแลนด์ได้บัลลงดอร์ เมสซี่ได้ลูกที่ 7 เนี่ย ยังได้แค่ลูกที่ 7 เนี่ย ผมมองว่าเมสซี่ยังไงก็คืออันดับหนึ่งไม่มีใครแซงได้อยู่ดีไอ้เหี้ยทุกคนลองคิดดูนะว่า กว่าจะได้ลูกที่ 7 มาเนี้ย คุณต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วกว่าคุณจะได้จุดจุดนี้มาเป็นลูกที่ 7 ของบัลลงดอร์เนี่ย เมสซี่ต้องเก่งขนาดไหนวะ เมสซี่ต้องยืนระยะยาวตัวเองให้ดีขนาดไหน เมสซี่ต้องไม่เจ็บขนาดไหน เมสซี่ต้องโชคดีที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บแบบยาวๆ แล้วมันต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันผสมรวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเก่ง อ่ะ อันนี้คือหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความยืนระยะยาวที่ผมบอกไปนะ ก็คืออะไร ก็คือการที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ เออสามคืออะไร คือความโชคดีของทีมนั้น ๆ ด้วย ถ้าคุณอยู่ในจุดที่ทีมชาติไม่ได้โหด แต่ว่าไปโหดอย่างอื่น แต่สมมตินะว่าปีนั้นมีนักเตะที่แข่งขันและทีมชาติโหดกว่าสมมตินะฮาแลนด์ทีมชาติไม่ค่อยโหด แต่มีจูดทีมชาติอังกฤษแล้วจูดได้แชมป์โลกอะไรแบบนี้แล้วฮาแลนด์จะเสียเปรียบ นี่มันคือจุดจุดหนึ่งที่ทีมชาติคุณต้องโหดองค์ประกอบหลายอย่างคุณต้องโชคดีด้วยอ่ะสมมตินะฮาแลนด์ทีมชาติไม่โหด แต่ว่าไปโหดที่ยูฟ่าได้แชมป์ยูฟ่าได้แชมป์สโมสรโลกได้แชมป์เกือบทุกๆอย่างได้แชมป์ลีก แต่นักเตะหลาย ๆ คนในปีนั้นก็คือไม่ได้แชมป์ยูฟ่าไม่ได้อะไรเลย ถึงแม้ว่าทีมชาติจะโหด อันนี้ก็ฮาแลนด์ก็น่าจะได้ นี่มันต้องอาศัยความโชคดีด้วย เออสามคืออะไรสามคือเมสซี่มีการยืนระยะยาวที่ดี นี่มันคือจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เมสซี่มาถึงจุดจุดจุดนี้นะครับ เออผมจะพูดติดขัดทำไม เพราะว่าผมตื่นเต้นนะทุกคนก็ ไอ้เหี้ยเอ้ยการยืนระยะยาวเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ปีไหนตั้งแต่เมสซี่เด็กๆอ่ะตั้งแต่ผมเด็กๆอยู่แล้ว ผมยังเห็นเมสซี่คว้าบัลลงดอร์สมัยแรกแล้วอะแล้วมันยืนมาเรื่อยๆยืนมาเรื่อยๆคือแบบไม่มีผิดฟอร์ม ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีผิดฟอร์ม ไม่มีฟอร์มตก ถึงแม้ว่าจะยิงไม่เยอะ แต่ก็ยิงได้อยู่ดีความสม่ำเสมอนี่มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับลีโอเนลเมสซี่แล้วโอ้โหเมสซี่อ่ะทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นนักเตะที่มันมีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับเอออันนี้คือเราต้องพูดถึงนิดนึงนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่ที่มันได้บัลลงดอร์องค์ประกอบที่คนจะได้บัลลงดอร์นะครับ ก็โอ้โหไม่มีอะไรที่มันตราหน้าได้ว่าเมสซี่จะไม่ได้เลยเพราะว่าโอ้โหแชมป์โลกอ่ะมันเป็นแชมป์ที่เอาตรงๆนะ มันเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วที่นักฟุตบอลทุกคนหลาย ๆ คนที่อยากจะได้นะครับเออแล้วตอนนี้ก็มีเอนโซมีอะไรพวกนี้ได้แล้วแต่เมสซี่เป็นที่ใหญ่แล้วมันเล่นในทีมชาติเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรแบกทุกคนแบกทีมชาติอาร์เจนตินาจนถึงชิงและจนถึงที่หนึ่งได้ครับเออก็ ผมว่านี่มันอาจจะเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยของการแข่งขันแย่งชิงบัลลงดอร์นะของโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่ ตอนนี้นะครับก็เมสซี่นะผมมองว่าอาจจะไม่ได้บัลลงดอร์ลูกที่ 9 แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในลีกที่ อ๋อมันไม่ได้มีการแข่งขันสูงแล้วก็มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรวะการแข่งขันมันไม่ได้เข้มข้น ทั้งโลกอาจจะไม่ได้จับตามองอะไรขนาดนั้นนะครับก็ ตอนนี้ยุคใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นยุคใหม่คืออะไร ยุคใหม่คือนักเตะที่ผมให้ดูนะตอนนี้นะครับว่ามีใครได้บ้างนะก็โอ้โหทุกคนนะใครติดแชมป์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ อันดับหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นใครไปไม่ได้นะครับเอร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับฟอร์มดีอย่างสม่ำเสมอนะครับเพิ่งมาพรีเมียร์ลีก ได้แค่ปีเดียวตอนนี้เข้าที่ปีที่2แต่ก็ยังติด top 2นะครับของนักเตะที่มีโอกาสจะได้บัลลงดอร์นะก็ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเอร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะส่วนตัวผมมองว่ายุคใหม่มีฮาแลนด์จูดคนหนึ่งละถ้าเป็นประตูเหรอถ้าเป็นประตูก็มี โอนาน่าโอนาน่าติดรายชื่อบัลลงดอร์นะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองเหมือนกันนะเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนเขาจะได้แชมป์ได้ชิงใช่ปะเป็นประตูที่ได้ชิงนะครับก็ได้ เข้ามีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์ไปนะสำหรับโอนาน่านะครับก็นี่แหละคือความโหดของนักเตะยุคใหม่นะครับก็ผมมองว่าน่าจะมีการแข่งขันสูงที่มากกว่านี้นะครับก็เมสซี่ได้ผมขอยินดีด้วยลูกที่8แล้วโอ้โหเจ้าตัวน่าจะดีใจอย่างมหาศาลแล้วลูกๆก็เห็นไหมหน้าตาน่ารักน่ารักทุกคนนี้พูดกันเล่นๆนะแล้วก็ สำหรับผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็เป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับก็โอ้โหทุกคนยาชินอวอร์ดอะหรือว่ามัน รางวัลผู้รักษาประตูแห่งปีอะก็สมควรได้นะครับแบกอาร์เจนตินาได้เหมือนกันนะสำหรับคนนี้นะครับส่วน จูดนะครับเป็นเด็กอายุที่ต่ำกว่า21ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับคว้ารางวัลโคปาเดเลนะครับโอ้โหก็สมควรเลยนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมไอ้เหี้ยแบก เจอกับบาร์ซ่าแบกมาดริดชนะได้นะครับยิงนาทีท้ายนะครับก็ประมาณนั้นนะสำหรับ ทั้งสองคนนี้นะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรว่ะความโหดของเมสซี่ต่อไปก็ รอเชียร์แล้วกันว่าเจ้าตัวจะ เป็นอย่างไรนะครับสำหรับโลกฟุตบอลแล้วเจ้าตัวจะไปแขวนสตั๊ดที่ไหนนะครับผม ขอให้เจ้าตัวยังเล่นแบบนี้ได้ยาวๆเพราะว่าเราจะได้เห็นเจ้าตัวโลดแล่นในสนามพื้นหญ้าสีเขียวนี้ได้ยาวๆนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละนอกจากจะคำว่าโหดอะจะให้ผมอวยอะไรอะทุกคนจะอวยอะไรอะมันไม่มีอะไรจะอวยอะนักเตะมันโหดอยู่แล้วนะครับไก่มันก็ขันชังนะอยู่บ้านเนี่ยก็ ประมาณนั้นนะครับเจ้าตัวไม่มีอะไรที่มันจะเสียไม่มีอะไรที่มันจะ ยังไงไม่มีอะไรที่มันจะค้างคาใจในโลกฟุตบอลแล้วอย่างโรนัลโดเนี่ยมันยังมีอะไรที่ค้างคาใจในที่เจ้าตัว ไม่เคยได้แชมป์โลกใช่ปะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็โหดอยู่ดีปะทั้งสองคนนี้มันก็โหดอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกันในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใน ลีกสเปนนะครับลีกโอ้โหมาดริดกับบาร์ซ่านะยุคตอนนั้นก็โคตรโหดจริงนะย้อนกลับไปนี่ยุคปูโยอะไรแบบนี้ยุคชาบี้อิเนสตา ยุคบุสเกตยังหนุ่มๆโอ้โหยุคปีกซ้ายยังเป็นใครวะ โรนัลดินโญ่อะไรแบบนี้อันนั้นนะโหดนะครับแต่โรนัลโดก็มีนะยุคที่เบนเซม่ายังไม่ได้เป็นตัวหลักไม่ใช่ยังไม่เป็นตัวหลักยังไม่ได้เป็นได้แค่ตัวสำรองไม่ใช่เป็นแค่ตัวสำรองเป็นได้แค่ คนที่อยู่รองคริสเตียโนโรนัลโดเพราะว่าตอนนั้นโรนัลโดมันก็สุดจริงๆนะเบนเซม่าก็ เป็นเบอร์9อยู่ประมาณตอนนั้นนะเพราะโรนัลโดก็เป็นเบอร์7นะครับประมาณนั้นก็ นั่นแหละคือ2ยุค2สมัยที่มันชนกันอะทำให้การแข่งขันนี้มันเป็นการแข่งขันที่อยู่ในระดับสูงอย่างมากแล้วก็มหาศาลเลยนะยุคนั้นนี่โอ้โหคนจับตาไปที่ลีกสเปนอย่างเยอะเลยนะครับทุกคนมีคนดูลีกสเปนนะแล้วก็ เห็นไหมถ้าในอยู่ยุคที่มันอยู่สเปนอะ เมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยแทบจะผลัดกันได้บัลลงดอร์เลยนะ บางครั้งก็เมสซี่บางครั้งก็โรนัลโดบางครั้งก็โรนัลโดบางครั้งก็เมสซี่คือผมไม่ได้บอกนะว่าเมสซี่ ได้บัลลงดอร์ลูกที่8แล้วเนี่ยมันจะกากนะครับ มันจะเก่งกว่าโรนัลโดแต่ว่าผมมองว่าโรนัลโดก็ไม่ได้แพ้เมสซี่หรอกแต่ถ้านับจากผลงานจริงๆอ่ะเมสซี่มันก็โหดกว่าโรนัลโดจริงๆนะหมายถึงบัลลงดอร์นะครับ อาจจะด้วยความโชคดีอาจจะด้วย ความที่เขาเก่งจริงๆอ่ะแต่โรนัลโดก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งคือแฟนคลับโรนัลโดก็อย่าเพิ่งมาด่าผมนะครับเพราะว่าโรนัลโดเขาก็เก่งของเขาแล้วเขาก็เก่งไม่แพ้เมสซี่หรอกเอาจริงไหมคือเราไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับว่าอุ้ยโรนัลโดไม่ได้บัลลงดอร์ลูกที่8ไม่ได้สู้เมสซี่ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นคือ ถ้าเป็นแฟนบอลน่ะคุณจะรู้ว่ามันถกเถียงตีกันนะเว้ยแต่ถ้าคุณไปดูนักเตะจริงๆอ่ะ นักเตะแม่งไม่ทำเชี่ยอะไรกันเลยไอ้เหี้ยมันรักกันนุ้ยคือมันไปกินข้าวด้วยกันมันไปทานอาหารดินเนอร์มันไปทำอะไรร่วมกันเจอครอบครัวพาครอบครัวมาเจอกันอะไรแบบนี้มันเป็นเพื่อนรักกันแต่เราที่เป็นแฟนบอลอ่ะเราไปด่าเขาเองนะครับซึ่งจุดนี้เราก็ต้องพูดถึงแต่วันนี้ผมขอพูดถึงเลโอเนลเมสซี่เพราะว่ามันเป็น งานของเขามันเป็นที่เขาได้ลูกที่8อ่ะทุกคนมึงคิดดูนะถ้ามึงเป็นนักเตะอ่ะมึงต้องได้ขนาดไหนวะลูกที่8ลูกที่1นี่ก็โคตรยากอ่ะสมมตินะผมได้ ลูกที่8ลูกที่1ปุ๊บอ๋อโอเคได้อยู่ลูก2อ่ะโอเคได้อยู่ลูกที่3ได้อยู่ลูกที่4อ่ะ ยังได้เหรออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงต้องโหดขนาดไหนฝีเท้าคือมึงต้อง เอาง่ายๆนะคนที่ได้บัลลงดอร์นะที่ผมพูดนะ การยืนระยะยาวแม่งเป็นสิ่งสำคัญถ้าคุณยืนระยะยาวไม่ได้คุณจะไม่มีทางได้บัลลงดอร์เลยเลโอเมสซี่เนี่ยคุณสังเกตไหม เป็นนักเตะที่มีฝีเท้าที่มันมีพรสวรรค์มีความโหดมีความมหัศจรรย์มีความเป็นต่างดาวแต่อาการบาดเจ็บของเมสซี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ยืดระยะยาวได้เจ็บนะก็เจ็บแค่นิดเดียวแบบเจ็บแบบ ไม่ใช่เจ็บจากตัวเองอ่ะเจ็บจากผู้เล่นคนอื่นที่มาชนที่มาเสียบอะไรบ้าง นี่แหละมันคืออาการเจ็บของเมสซี่ แต่ ถ้าถามถึงเนี่ยเมสซี่เนี่ยเจ็บมากขนาดนั้นไหมก็ไม่มีเลยนะผมยังไม่เคยเห็นเมสซี่แบบเจ็บ UC เจ็บ ACL เจ็บกล้ามเนื้อน่องอะไรแบบนี้เลยยังไม่เคยเห็นเลยนะเมสซี่นี่เป็นนักเตะที่มันเจ็บยากจริงนะครับแล้วก็ตัวเล็กโดนเขาเสียบนี่อึดจริงๆนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะครับเห็นไหมบางนัดนี่ที่มันแบบเป็นนัดที่ดุเดือดนะครับโดนเสียบจนแบบถุงเท้าขาดแล้วก็มีเลือดออกเต็มถุงเท้าอะไรแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เจ้าตัวก็เล่นต่อด้วยนะไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับนี่คือความทุ่มเทของเมสซี่แล้วทำให้แฟนบอลรักส่วนตัวผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่แฟนบาร์ซ่าถึงแม้ว่าผมจะเป็นแฟนเชลซีแต่ผมเห็นเมสซี่ผมเห็นเพื่อนผมเชียร์เนี่ยไอเบส อะไรนะไอเบสผู้มาจากต่างดาวเนี่ยคือผมก็เห็นมันเชียร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็เชียร์บ้านมัน ผมยังเห็นเมสซี่ตั้งแต่เด็กการล็อกหลบการปั่นฟรีคิกเนี่ยไอ้เหี้ยยังตาตึงในใจผมเสมอเลยนะสำหรับ เมสซี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรคำไหนมาบรรยายว่าผมชอบเมสซี่หรือเปล่าผมก็ชอบผมชอบทั้งหมดแหละผมชอบทั้งเมสซี่โรนัลโดแต่ผมไม่ใช่แฟนบอลบาร์ซ่าไง ผมไม่ใช่แฟนบอลมาดริดผมก็เลยชอบแบบกึ่งๆกลางๆนะครับกึ่งๆกลางๆประมาณนั้นก็ ขอเห็นเมสซี่เล่นระยะยาวไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับส่วนตัวผมยังชอบนะครับก็ขอยินดีแสดงความยินดีด้วยที่เมสซี่ is infinity นะครับบัลลงดอร์ที่ไม่มีความสิ้นสุดโอ้โหทุกคนคำนี้แม่งโคตรแบบ ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับนี้ คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย